สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วนะครับ ตอนนี้มาถ่ายที่ร้านอาหารแล้วนะ ต่อไปจะมีสูตรอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ รวมไปถึงขนมอร่อยๆนะครับ ที่สามารถทำขายได้จริงนะครับ มาฝากกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย
เริ่มจากเจียวกากหมูนะครับ วันนี้ผมใช้มันหมูแข็งนะครับ แล้วก็หั่นเต๋าแบบนี้นะครับ ต้มน้ำแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขามีรสชาติเนาะ นี่นะครับแบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับนะใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่เราเจียวตัวกากหมูนะครับ แล้วก็น้ำมันเนาะ นี่ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ จากนั้นตามด้วย ไข่ไก่นะครับ ผัดไข่ไก่นะครับ ให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันมันแห้งก็เติมน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับปิดไฟก่อนเนาะแล้วก็ใส่กระเทียมสับนะครับลงไป จากนั้นตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าเมนูนี้นะครับง่ายมากนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดนะครับ ก็เติมพริกเพิ่มไปได้เลยนะครับ จากนั้นใส่ข้าวสวยนะครับลงไป บีข้าวนะครับ จากนั้นตามด้วยกากหมูเจียวของเรานะครับ เหลือไว้โรยหน้าสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเวลาเราผัดไปถ้าน้ำมันมันแห้งนะครับ เติมน้ำมันหน่อย เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับ ผมจะปรุงรสด้วย พริกไทยก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย เกลือนะครับ น้ำตาลนะครับนิดหน่อย แล้วก็ น้ำปลานะครับ ข้าวผัดตัวนี้นะครับ เน้นน้ำปลาเนาะ จากนั้นก็ผัดนะครับ แล้วก็จะคั่วๆนิดหน่อยนะครับ พยายามบี้ข้าวให้มันเป็นเม็ดนะครับ ถ้าใครมีตัวแบบปลาทูนะครับ สามารถใส่ผสมลงไปได้เนาะ คั่วข้าวนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมๆนะครับ จากนั้นนะครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ บีบๆเขานิดนึงนะครับ มันจะมีความหอมๆนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียวนะครับ นี่เห็นไหมน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวไปจัดลงจานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวผัดกากหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะ นี่เวลากินก็แบบใครชอบน้ำปลาพริกก็สาดลงไปนะครับ แล้วก็คลุกๆหน่อยเนาะ แต่อันนี้ก็คือค่อนข้างครบแล้วล่ะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดู ตัวรสชาตินะครับ มันจะมีความมันๆเค็มๆนะครับ ถ้าเรากินกับพริกเนี่ยมันก็จะมีความเผ็ดขึ้นมานะครับ กินกับใบกะเพรามันก็จะมีความหอม ตัวข้าววันนี้นะครับ เราผัดแบบว่าออกนุ่มๆนิดนึง แต่กินคู่กันแล้วมันอร่อยมากๆนะครับ มีกลิ่นหอมคั่วกระทะนิดนึง เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ